สวัสดีครับนี่ครับวันนี้เราจะมาขายครีมกันครับ คุณลูกค้าโอ้โหครีมตัวนี้นะครับทาวันนี้ครับ2 วันขาวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมี test ใช่ไหม test ให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทานี่ครับโอ้โหขาวตั้งแต่วันแรกที่ใช้ครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับด้านที่ทากับด้านที่ไม่ทาครับโอ้โหขาวตั้งแต่วันแรกที่ใช้นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ เทียบกันครับ ไม่ต่างเท่าไหร่นี่ครับโอ้ยนี่ครับครีมตัวนี้นะครับ
ครีมนี้ราคาถูกจังเลยอ่ะเขาเคลมว่าของดีจริงปะเนี่ย
ลดจากวันนี้นะครับ
อุ้ยน่าสนใจอ่ะ
พ่อค้าจัด flash sale ให้ครับวันนี้ครับ
อุ้ยกด
จาก
CF ดีกว่า
239 บาท เหลือ 39 บาทครับโอ้โหไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ใครสนใจ DM มาติดต่อมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ พิมพ์มาเลยครับ
โอนละอุ้ยเดี๋ยวรอครีมมาส่งดีกว่าโอ้ยสั่งของไป5 วันแล้วกว่าจะมาส่งแล้วดูดิแพ็คมาแบบน่าเกลียดจัดโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมไม่เหมือนในคลิปเลยวะแบรนด์ก็ไม่มีตาก็โคตรเบลอเลยโอ้ยกลิ่นก็แปลกๆเดี๋ยวลองทาก่อนก็ได้เนื้อครีมก็ดูได้อยู่นะเอ้ยลองช่วย test หน่อยดิ
ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
เอ้ยไปเจอมาในจาก TikTok อ่ะเขาบอกว่าทาแล้วขาวภายใน3 วันเลยเว้ย
อืมอุ้ยทำไปทำมาทำไมมันเริ่มแสบเริ่มแดงคันมากๆเลยตอนเนี้ย
เป็นไรอ่ะ อุ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าของแท้เลยนะเว้ย
โห เริ่มแสบแสบมากอุ้ยทำไมมันคันยังเลยเนี่ยอืม
ใช่หรอเขาบอกของแท้เลยนะเว้ย
ของแท้เหรอของแท้ตรงไหนเนี่ยนี่มันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคเลยนะตามมาตรา15ขอห้ามหลอกลวงผู้บริโภคนะ
อุ้ยทำไมมันอันนี้เริ่มจะกลายร่างแล้วดูดิ
ดูดิตามมาตรา22ผู้บริโภคอย่างเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลครบถ้วนถูกต้องและไม่ปกปิดข้อเท็จจริงนะ
แสดงว่าบอสกับเพื่อนเขาผิดเต็มๆเลยใช่ปะ
ใช่เราต้องเก็บหลักฐานไว้ทั้งสลิปโอนเงินรูปสินค้าแล้วก็ต้องไปร้องเรียน
โอ้ยของก็ตั้งแพงก็นึกว่างั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
ใช่เดี๋ยวหาข้อมูล
ตอนนี้เราจะไปร้องเรียนที่ไหนอะจะใช้เวลานานปะเนี่ยกว่าจะได้เงินคืนเนี่ยแล้วเราจะได้เงินคืนจริงปะเนี่ย
งั้นเราลองไปปรึกษาอาจารย์พบดูไหม
เออไป
โหโอเควันนี้ยอดขายพุ่งเป็นร้อยล้านเลยบอสนี่เก่งจริงๆเลยที่แบบว่า คิดข้อเสนอรูปแบบที่ว่าทำครีมที่ไม่ได้มาตรฐานแต่ราคาถูกประชาชนนี่ก็แบบชอบซื้ออะไรที่มันแบบถูกๆจังเลยเนาะเราต้องฉลองกันละเดี๋ยว ทีมแชทหาบอสดีกว่า เฮ้ยมีความสุขจริงๆเลยคนเรา
อาจารย์คะช่วยหนูด้วย
ไหนนี่เรื่องอะไรกันเอ่ย
หนูไปซื้อครีมมาจาก TikTok อะค่ะเขาบอกว่าของแท้ใช้แล้วขาวภายใน3 วันเลยแล้วคือหนูทาไปไม่ถึง1 นาทีเพื่อนหนูผิวแดงเลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับอาจารย์แสบมากเลยครับ
ไหน ดูซิ อืม
แสบคัน
มันจะติดเชื้อนะเนี่ย
ร้อนเลยครับ
แล้วนี่พวกเธอได้ร้องเรียนกรมผู้บริโภคไปหรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะอาจารย์หนูมาถามอาจารย์ก่อนค่ะเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าจะไปร้องเรียนที่ไหนดี
อือาจารย์แนะนำนะมันผิดตามมาตรา47เนาะก็คือมันหลอกลวงผู้บริโภคก็จริงๆแหละมันจำคุกประมาณ6 เดือนปรับไม่เกิน10,000หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งอาจารย์ว่าไปร้องเรียนที่กรมผู้บริโภคได้เลยแล้วก็แจ้งความไว้ด้วยจะดีมาก
โอเคค่ะอาจารย์
ส่วนไอ้ครีมสับปะรังเคนี่ก็โยนลงถังขยะได้เลยมันปลอม
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พวกเราสองคนจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการซื้อของออนไลน์นะคะ เชื่อว่าทุกๆคนในห้องนี้ก็น่าจะเคยซื้อของออนไลน์กันนะคะ คุณเบลเคยซื้อของออนไลน์ไหมคะ
เคยครับซื้อจากเว็บไซต์ที่มีมาตรฐานแล้วก็น่าเชื่อถือครับ
ถูกต้องค่ะทุกคน เวลาเราจะซื้อของออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะคะ อย่าหลงเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันมีราคาที่ถูกเนี่ย มันก็ไม่ใช่ของดีเสมอไปนะคะ เราควรที่จะตรวจสอบที่มา แล้วก็ดูว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ